ลมหนาว พัดผ่านมาแค่ชั่วคราว ผ่านมาแล้วผ่านไปแค่ไม่นาน ไม่มีอะไรคงอยู่ได้ตลอดไป ทุกอย่างมีช่วงเวลาของมัน ความสุขพัดผ่านมาไม่นาน แล้วสักวันก็จะจางไป ความเศร้าใจก็เช่นกัน พัดผ่านมาแล้วไม่นาน ก็จะผ่านไปได้เหมือนเช่นเคย ทักทายลมหนาว และเตรียมบอกลาในสักวัน ทักทายความสุข ซึมซับและบอกลากันในช่วงเวลาที่ความเศร้าเข้ามาแทนที่ ทักทายความเศร้า ยอมรับและให้เวลากับความรู้สึกที่แท้จริง แล้วเตรียมบอกลา เพื่อให้ความสุขได้เข้ามาทักทายใหม่อีกครั้ง ขอให้มีความสุขและสนุกกับลมหนาวที่เหลือในปีนี้นะคะ
ใครทำบุญครบหนึ่งร้อยบาท มาเอามาเอาวัตถุมงคลกับพระอาจารย์ได้เลยนะครับ